ครับ เชิญ สวัสดีครับ วันนี้พบช่างแกะตอนเย็นๆนะครับ 5 โมงแล้วเนี่ยครับผม ยังไม่กลับบ้านเลยขายของก่อนนะครับนะ <coughs> วันนี้ไม่ได้ส่งของนะครับวันอังคารนะฮะ ก็จะส่งของจันทร์พุธศุกร์นะครับ วันอังคารวันพฤหัสเนี่ย ก็จะเป็นวันที่ ทำงานที่ค้างไว้นะครับนะ ทำงานเก็บงานนะครับ เก็บงานพร้อมขายนะครับ วันนี้ก็ทำอันนี้นะครับทำแต่ว่ายังไม่เสร็จดีครับ เป็นมีดครับมีดเล็กเหล็กก้านวาวนะครับนะ มีดเล็กเหล็กก้านวาว ยาว 6 นิ้วนะครับ ก็ทำมาหลายรุ่นแล้วครับ เป็นมีดเล็กเหล็กแบริ่งก็มีนะครับ ขายไปเยอะแล้วฮะ แล้วมีดพักหลังๆนี่จะเป็นมีดเล็กเหล็กก้านวาวนะครับนะเหล็กก้านวาวแบบนี้ครับนะ เหล็กก้านวาวเรือนะครับนะครับผม ก็เอามาทำเป็นมีดเล็กนะครับ มันเป็นเหล็ก รู้สึกจะ คล้ายๆเบอร์สเตนเลสนะครับ เป็นเหล็กผสมสเตนเลสนะครับนะ เบอร์มันก็ประมาณนี่ครับสเตนเลส 440C นะครับนะ เป็นเหล็กที่ทนสนิมหน่อยนะครับ แล้วก็คมนะครับ คมแล้วก็แข็งครับ แข็งดีแล้วก็ ป้องกันการสึกกร่อนนี่ได้ดีมากนะครับนะ ก็เขาใช้ทำ วาล์วนะครับ เป็นลิ้นไอดีไอเสียของเรือนะครับ เรือบรรทุกนะครับ เครื่องทำไฟในเรือเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ทำออกมานะครับ เล่มอันหนึ่งเนี่ยจะทำได้2เล่มนะครับนะ2เล่มนะฮะ2เล่มนะครับต่ออันนะครับนะ แล้วก็ถ้าอันใหญ่เนี่ย อันใหญ่ก็จะ ได้เล่มเดียวนะครับนะอันนี้จะมี มันมีก้านเล็กก้านใหญ่นะครับนะครับผม วันนี้ ทำ6นิ้วออกมานะครับ6นิ้วก็มีประมาณ กี่เล่มนะ
10 กว่าเล่มครับ
เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยนะทำออกมาหลายวันแล้วครับตั้งแต่ เริ่มปีใหม่นะครับปี666เนี่ยครับก็เพิ่งเสร็จนะครับซึ่งเสร็จมาเก็บงานก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ ฝักเฟิกก็ยังเนี่ยครับยังไม่ได้ทำสีไม่ได้พันเชือกพันหวายนะครับ ก็ทำให้ แต่ละแผนกนะครับทีมงานของช่างแกะก็ทำ มาไว้นะครับทำมาก็มาส่งที่ผมนะครับนะ ช่างไม้ก็ทำฝักนะทำฝัก ทำด้ามนะครับช่างเหล็กก็ทำใบมีด ประกอบใบมีดทำกาดมือกาดอะไรนะครับนะ ก็ตามสูตรนะครับนะ ก็จะขายราคาเดิมนั่นแหละครับนะ ขายราคา ผมขายนี่ก็ 1,600 บาทนะครับนะมีดก้านวาวเนี่ยนะครับ 1,600 บาทครับ ทีนี้ว่า รุ่นนี้นี่ผมจะแถมหินลับมีดให้ด้วยนะครับนะหินลับมีดก้อนเล็กนะครับนะไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ในกล่องนู่นคะ
เนี่ย เดี๋ยวเอามาให้ดู เนี่ยครับซื้อไปหนึ่งเล่มนะครับ เอาไว้ฝนนะครับนะเอาไว้ฝนเป็นหินแกรนิตนะครับนะ ก็ได้หนึ่งเล่มนะครับกับพระอีกหนึ่งองค์นะครับนะ พระนี่อีกหนึ่งองค์เหลือหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นพระเนี่ยเนาะแถมมาเนาะ เนี่ยครับเป็นพระองค์ลอยของหลวงปู่เจ้าเกษมเขมพโกนะครับนะผมจะแบ่งให้นะครับนะ ก็ในราคา 1,600 บาทนะครับ แต่ว่าทีนี้มันมี7นิ้วอยู่2เล่มนะครับ7นิ้วอยู่2เล่ม อันนี้ก็6นิ้วนี่อันนี้จะขาย เท่าไหร่อ่ะ 1,800นี่ 1,600 เนาะ 1,600อันนี้7นิ้วเนาะ 1,800ก็แล้วกันเนาะ 1,800 1,800เอาละเอาพอละอ่ะแบ่งกันไป แล้วก็มี10นิ้วเนี่ย10นิ้วอยู่2เล่มอันนี้ก็จะขายราคาเดิมละ 2,500 อันนี้นะ 2,500 อันนี้เป็นมีดเดินป่าและมีดแคมปิ้งและอันนี้นะครับผม จะขาย 2,500 ต่อมาก็ได้นะ อาจจะเหลืออาจจะลดได้นิดหน่อยเนาะแล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วก็มีพิเศษอีกเล่มหนึ่งนะครับ <laughs> เนี่ยว่าจะ เอาเก็บไว้นะครับอันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นโบวี่นะครับโบวี่ขนาดเท่าไหร่นะ ขนาดกี่นิ้วนะเนี่ย 7-8 นิ้วมั้งเนี่ยเนาะ มีไหนล่ะตลับเมตรเนี่ย ตัวนี้นี่เป็นเขาควายฟ้าผ่านะครับ8 นิ้วนะครับนะ8 นิ้วเนี่ยครับทำพิเศษออกมานะครับนะ เป็นเขาควายฟ้าผ่าของช่างแกะเนี่ยครับนะ กะว่าเอาพกติดตัว งามเลยครับเนี่ยครับเนี่ย ไม่รู้นะถ้าเจอเจ้าของก็ไปได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เจอของก็อยู่กับช่างแกะนี่แหละนะครับ ก็เอาโชว์ไว้ก่อนก็ได้ เห็นกัน อันนี้นะ เป็นเขาควายฟ้าผ่านะครับนะ ตัวนี้ก็มีอยู่เล่มเดียวนะครับนะตัวนี้นะ ขนาด8นิ้วนะครับแล้วก็ที่มีอยู่นั่นกี่นิ้วอ่ะ10นิ้วอ่ะ ที่10นิ้วเหรอครับผม ไอเรื่องความคมความแข็งเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับอันนี้นะ คมชนิดที่ว่าหวานจ่อยเลยนะครับนะ ทุกเล่มนะครับนะ คมจนน่ากลัวนะครับนะ มีดก้านวาวนี่คมมากนะครับคมแล้วก็สันหนานะครับนะสันหนาได้6 มิลนะครับนะ สามารถใช้ฟันได้นะครับเนี่ยนะ กกขาหมูได้เลยมีดเล็กๆเนี่ยจะบอกให้นะครับนะ ไม่ธรรมดานะครับใช้ทำอาหารใช้เดินป่าได้นะครับ อีกอย่างนี้ก็ใช้พกติดตัวได้นะครับนะ มันไม่ เล็กไม่ใหญ่นะครับอันนี้นะ สามารถใช้ฟันไม้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับงามเลยนะเนี่ยครับ ใช้เนี่ยกำลังดีเลยล่ะนะ มีดเล็กเหล็กแบริ่งนี่ผมรู้สึกผมอยากทำขายเป็นพันแล้วครับเป็นคล้ายๆว่า signature ของช่างแกะเลยครับ เมื่อก่อนผมเอาตัดโซ่ใหญ่ๆนี่ได้เลยนะครับพวกนี้นะตัดโซ่ตัดเหล็กตัดตะปูเนี่ย เรื่องเล็กเลยนะเนี่ยนะครับคมชนิดที่ว่า หยาดเยิ้มเลยล่ะนะ ไอ้เรื่องคมนี่หายห่วงว่างั้นเถอะนะ เรื่องแข็งก็เหมือนกัน พวกนี้นะคมแข็งจัดนะครับเพราะว่าเป็นเหล็ก เป็นอันนี้นะ ก้านวาล์วนี่นะไอ้ก้านวาล์วนี่ก็คือสเตนเลสผสมเหล็กนะครับผมสเตนเลสผสมเหล็กนะครับจำคำพูดผมไว้นะ แล้วก็แบริ่งนี่เป็นเหล็กผสมสเตนเลสนะ ผสมสเตนเลส นะครับ นะก็กลับกันหน่อยนะครับคือมีแบริ่งนี่มีเนื้อเหล็กมากกว่าสเตนเลสเนาะ แล้วก็ ไอ อันนี้จะมีสเตนเลสมากกว่าเหล็กนะครับมากกว่าเหล็ก เนี่ยครับซอยเนี่ยครับ นี่ได้ไหมปาดปุ่มนี้ได้ไหม จะเอาทำอะไรกินอ่ะเนี่ย ปาดปุ่มนี่ได้ไหมนะ
ได้ครับได้ ครับ
เนี่ยครับ เนี่ย กดเบาๆแค่นั้นนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะฟันให้ดู อันนี้เอา7 นิ้วดีกว่า นิ้ว มันเบาน้ำหนักเบา นี่ได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ยครับ กกขาหมูนะ <laughs> ขนาดนี้นะ เนี่ยครับผม อันนี้เราทำอะไรครับพี่
เอาทำพะโล้ได้ไหมครับ
ต้มใส่นี่ก็อร่อยแล้ว ต้มใส่ผักกาด
ผักกาดดองเหรอครับ
ผักกาดดองอ่ะเนาะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
<laughs> อันนี้ตัดยังไงครับอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยครับชั่วชั่วชั่วเลยครับนะไม่ต้องเอาไปเอามีดใหญ่มีดอะไรนะครับมีดแค่นี้ของช่างแก่ก็ใช้ได้ละนี่ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม เนี่ยครับ อันนี้ยังไงอ่ะนี่เหรอ
ได้ครับ
เนี่ยครับขนาดฟันกระดูกชั่วชั่วชั่วนะ เนี่ยครับเฉือนเนี่ย คมมากนะครับอันนี้นะเป็น ตัวนี้ขายพันเท่าไหร่นะ
เมื่อกี้บอก1,800
1,800นะ1,800มีอยู่2เล่มนะครับอันนี้7 นิ้วนะครับ อันนี้ขาย1,600เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า แถมหินนะครับแถมหินกับพระเนาะ แถมหินกับพระให้ไปบูชานะครับ เอาไว้เผยแพร่นะครับเผยแพร่ ว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยต้องจุดประสงค์ที่แจกนะครับคือต้องการเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนะ ตนบุญแห่งล้านนาของเมืองลำปางนะครับให้ รู้จักกันนะครับ เนี่ยครับ กระดูกนั่นเลยนะครับเนี่ยเบลเลอร์เทอร์เลยนะกระดูกอะเนาะ เนี่ยกระดูกนั่นเลยนะ เนี่ยครับ สามารถใช้งานหนักงานเบาได้หมดนะครับอันนี้นะ ใช้แล่ปลาแล่ปลากกกระดูกกกหมูกกขาหมูนะครับนะ ใช้ซอยผักนะครับนะ ใช้ป้องกันตัวนะครับเวลาเนี่ยครับ ขว้างเนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยระยะ3 เมตรนี่ไม่รอดเลยนะครับนะขว้างยังไงก็ปักครับเพราะน้ำหนักลงที่ปลายนะครับนะ น้ำหนักดีนะครับสามารถฟันไม้ได้นะครับนะ นี่ครับอันนี้ก็จบเลยเนาะอันนี้ใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่แล้วค่ะ
ก็โอเคนะครับอันนี้เอาไปต้มไปแกงได้เลยนะครับนะ อันนี้ลงทุนมาเมื่อเช้านี้เท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ
130
120ละ
130
130นะครับ ครับหมูทำอะไรก็อร่อย <laughs> ครับเขาว่างั้นนะครับ ครับ ไอ้ที่ขาหมูนี่ผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะครับผมชอบกิน ตรงตีนมันนะครับเขาเรียกคากินะครับมันกินข้าวขาหมู <laughs> แต่ว่ากินเยอะไม่ค่อยได้นะครับพักหลังนี่ความดันขึ้นครับนะ พักหลังนี่กินข้าวขาหมูทีไรในความดันขึ้นนะครับ180 <laughs> ก็เลยต้อง ลดหน่อยนะครับอันนี้ ไม่เป็นไร ครับผม ทีนี้ว่า ความคมแล้วนะ ความคมแล้วโอเคนะผ่านเนาะ ความคมไหนดูเหมือนเดิมหรือเปล่าเล่มนี้ใช่ไหม ก็ยังเฉียบขาดเหมือนเดิมนะครับ ครับ นี่ครับ คุ้มค่านะครับ 1,800 หรือว่าจะขาย 2,000 ก็เกรงใจ <laughs> ไม่เป็นไรแบ่งกันไปมีแค่2เล่มเนาะ ก็แบ่งกันไปเดี๋ยวคราวหน้าทำมาเยอะๆค่อยขอเพิ่มราคา เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย พวกถ่านพวกเชื้อเพลิงนี่ก็เริ่มขึ้นราคากันแล้วครับ มีตังอยากมีตังเยอะๆจะเอาสต็อกไว้ไงครับนะ พอดีพี่อัดเขา เอ็นดูครับส่งมาเมื่อเช้าเนี่ย 9,000 ครับเอามา <laughs> อันนี้ครับเอามา สต็อกถ่านไว้นะครับนะซื้อดาบไป2เล่มนะครับ ก็อันนี้เรื่องความคมก็ผ่านแล้วฮะเดี๋ยวเรื่องความแข็งนะครับเดี๋ยวเรื่องความแข็งนะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า มันจะแข็งเหมือน พวก พี่มันรุ่นก่อนๆนะครับนะ เคยออกมา มาตรฐานยังไงนะครับก็รุ่น รุ่นต่อไปรุ่นมาใหม่ก็ต้องคุณภาพ เทียบเท่านะครับคุณภาพต้องเทียบเท่านะครับนะมอกมาตรฐานอุตสาหะแกะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับนะ ทั้งแข็งทั้งคมนะครับนะ แต่ว่าซื้อไปนะครับผมฝนเนี่ยชนิดที่ว่าคมกิ๊บเลยนะครับอย่าไปลองนะครับนะ อย่าไปลองอันนี้ผมเนี่ยเอาความแข็งขึ้นมานะครับความแข็งขึ้นมา ก็ให้ดูนะครับให้ดูว่า มีดหนึ่งเล่มเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับ ไม้เนี่ยครับอันนี้เป็นไม้สาทรนะครับนะ ไม้สาทรลายสวยเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลงแลกเกอร์เลยครับเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ มอสเลเยเมียผมกำลังขัดเพิ่งขัดเสร็จเนี่ยครับยังไม่หมดนะครับ ก็ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันงานละเอียดนี่มันต้องผู้หญิงนะครับงานกรรมกรงาน labor นี่ต้องผู้ชาย นะครับ เนี่ยครับไม่ต้องไป ตอก ใช้กำลังมากนะครับ เดี๋ยวก็ขาดนะครับ มีเป็นกิโลยังตัดได้นะตะปูนี่ นะครับ เนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวขออันนี้อีกหน่อยเดี๋ยวหาว่า รังแกเด็กเนี่ยครับผม ก็เทียบเอาแล้วกันนะครับเนี่ยครับ ตะปูกับน็อตนะครับนะ เทียบเอากันแล้วกันว่า diameter มันขนาดไหนนะครับ diameter ตะปูกับน็อตเนี่ยครับ นะครับขนาดไหนเห็นชัดไหม เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับนะ ถ้าผ่านก็พอละเนาะ ผ่านก็พอละนะครับ นี่นะครับ ครับ โอเคนะครับถ้าใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้พี่ๆที่ถามถึงนะครับ มีดเล็กเหล็กก้านวาวนะครับบัดนี้นะครับบัดนี้มีมาแล้วนะครับมีมาแล้ว ให้จองด่วนนะครับมีไม่มากเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยวว่า คิดไปแล้วก็ทยอยขายไปเดี๋ยวก็หมดนะครับนะ มันทำยากมีดเล็กนะครับ แปลกนะครับไอการทำมีดนะผมบอกให้มีดเล็กเนี่ยจะทำยากกว่ามีดใหญ่นะครับนะ มีดใหญ่เนี่ยมันแบบว่าคล้ายๆใช้เครื่องมือนี่ถนัดนะครับเวลาเราไป ปัดไปใสไปอะไรเนี่ยครับมันจับถนัดมือเลยครับถ้าเป็นมีดเล็กๆเนี่ยครับมันลอดตีนลอดมือไงครับนะอุบัติเหตุมันช่างเกิดขึ้นได้ ไอ้ มันอันตรายครับเนี่ยนะมันก็เลยช้ากว่าแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับไม่ใช่ว่ามีดเล็กนี่ มีดเล็กเนี่ยขอแถมมีดเล็กๆสักเล่มนะฮะอย่างเงี้ยครับ มีดเล็กอย่างนี้นะทำยากนะครับนะไม่ใช่ว่าทำง่ายนะครับอันนี้นะ ทำมีดอีโต้นะครับทำมีดอีโต้เนี่ย แบบนี้นะครับกับมีดแบบนี้นะ แบบนี้นี่ทำยากกว่าแบบนี้นะครับ ครับผม วันนี้ช่างแก่จะไปแล้วนะครับสวัสดีครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ 0899547220 นะครับไลน์ก็ 0863780810 นะครับรีบๆนะครับเห็นแล้วก็รีบๆเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับนะครับช่วงนี้ก็ยังแถมพระอยู่ยังพอมีอยู่ครับนะ ถ้าหมดก็เอวังนะครับนะหมดก็เลิกแจก นะครับวันนี้ขออำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ